สวัสดีค่ะ เรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้จะมานำเสนอการทดลองการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ค่ะ สมาชิกมีดังนี้ เด็กหญิงขออภัยค่ะ ดิฉันนางสาวริมลนรศรีค่ะ
ดิฉันนางสาวไอราหานสู้ค่ะ
ผมนายอภิวัฒน์วงศ์
ผมนายคุณนนท์ทำศรีครับ
และดิฉันนางสาวรุ่งทิวาพงษ์วันค่ะ จุดประสงค์ 1. เพื่อศึกษาการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ 2. เพื่อศึกษาระยะเวลาและระยะทางในการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์
วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ ชุดการทดลองแบบโปรเจกไทล์ เชือก ไม้ยิง ไม้บรรทัด และเครื่องวงกลมค่ะ
วิธีการทดลองการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์นะคะ ขั้นตอนแรกเป็นการปรับมุมไปที่ 30 องศาค่ะ ต่อไปเป็นการนำไม้ยิงเข้าไป เพื่อยิงค่ะ จากนั้นยืดลูกโป่งออกค่ะ เมื่อวัตถุตกลงสู่พื้น ต่อไปเป็นการวัดระยะทางค่ะ จากนั้นทำแบบนี้อีก2ครั้งเพื่อหาค่าเฉลี่ยค่ะ มุม 45 องศาและมุม 60 องศาทำแบบนี้เหมือนกันค่ะ
ตารางการทดลองเวลาครั้งที่ 1 ที่ 30 องศา ค่าเฉลี่ยที่ได้ 1.60 วินาที ครั้งที่ 2 ที่ 45 องศา ค่าเฉลี่ยที่ได้ 1.75 วินาที ครั้งที่ 3 ที่ 60 องศา ค่าเฉลี่ยที่ได้ 2.35 วินาที
ตารางการทดลองระยะทางครั้งที่ 1 ที่ 30 องศา ค่าเฉลี่ยที่ได้ 9.04 เมตร ครั้งที่ 2 ที่มุม 45 องศา ค่าเฉลี่ยที่ได้ 7.37 เมตร ตาราง โอ้ ขออภัยครับ ครั้งที่ 3 ค่าเฉลี่ย ครั้งที่ 3 ที่ 60 องศา ค่าเฉลี่ยที่ได้ 12.93 เมตรครับ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ท่านครู
ขออภัยค่ะ
หากมีข้อสงสัยขอเรียนเชิญ
กำเป็นเชิงอะไรนะ
ใช้อะไรวัดระยะทางคะ เชือกค่ะ
ไม้บรรทัดค่ะ
นี่อ่ะตึง
ใช้อะไรยิง
ไม้ยิงหรือตะเกียบค่ะ
ลูกโป่ง
คิดว่าแรงที่ใช้ดึงลูกโป่งมีผลต่อระยะทางและเวลาในการเคลื่อนที่ไหมคะ
มียังไง
เมื่อดึงแรงวัตถุก็จะไปแรงครับ
โอเค
พวกเราขอจบการนำเสนอ
ใกล้ที่นี้เลยครับ